สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรกร วันนี้ดูซิเจ๊ยบจะมาทำอะไร จะเอานี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถามว่าแล้วมันแปลกยังไง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาใช้ออกจะเกิดบ้านเกิดเมืองใช่ไหมคะ ความแปลกของเขาก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะคะ ไม่ได้มีการใส่ไข่นะคะ แล้วก็กระบวนการขั้นตอนทุกอย่างทำสุกหมดค่ะ อะไรคือสุก หัวเชื้อตัวนี้สุกนะคะ อาหารที่ใช้เลี้ยงสุกนะคะ น้ำที่เราใช้ทำสุกนะคะ ไม่ใช่ไปเอาน้ำตรงไหนก็ได้มาทำนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือสะอาดปลอดภัยนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาใส่ในอ่างให้เป็ดกินนะคะ ก็คืออ่างตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่างไซส์นี้นะคะ เราจะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ลงไปนะคะ 200 ซีซีนะคะ เดี๋ยวเขย่าให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะ เขย่าให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็เปิด นี่ค่ะ กลิ่นเขาจะบอกว่าไม่มีกลิ่นเลยก็เดี๋ยวจะโกหกนะคะ คือกลิ่นเขาจะน้อยมากนะคะ จะไม่เหม็นแบบที่ใส่ไข่เป็นจนเป็นแก๊สไข่เน่านะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยตวงนะคะ 200 ซีซีนะคะ ใส่แล้วเพื่ออะไร เจี๊ยบจะไปใส่ในอ่างนะคะ ไว้ให้เป็ดให้ไก่เขาได้กินนะคะ นี่นะคะ 200 ซีซีนะคะ ใส่ลงไปในอ่างนะคะ ใส่ลงไปในอ่างให้เป็ดให้ไก่ได้กิน ถามว่าเพื่ออะไรแล้วจะดียังไง ก็เขาก็จะไปช่วยในระบบของการย่อยอาหารของเป็ดของไก่นะคะ แล้วอีกอย่างที่เราจะได้รับก็คือไซส์ของขนาดไข่ค่ะ จะมีความใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไข่ก็แดงนะคะ เดี๋ยวเราไปให้ดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดก่อนที่จะให้กินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะคะ อันนี้ไข่เป็ดที่กินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีความต่างกันนะคะ แล้วสีก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สีไข่แดงก็จะแดงนะคะ จะแดงมากกว่าตัวนี้นะคะ นี่ไข่ก็จะเล็กกว่านะคะ อันนี้เป็นข้อดีของการที่เราให้เป็ดให้ไก่กินจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เดี๋ยวเปิดน้ำเพิ่มให้กับเป็ดในอ่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้เป็ดก่อนนะคะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ คลิปนี้เป็นการเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มาให้เป็ดให้ไก่กินนะคะ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ